สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่าประสบการณ์ทำงานของเราในประเทศนอร์เวย์นะคะว่าที่แล้วแล้วมาเนี่ยเราเนี่ยผ่านงานอะไรมาบ้างนะคะ งานของเราเนี่ยก็คือเราเป็นคนที่ไม่มีการศึกษาสูงเนาะงานแรกที่เราทำเนี่ยก็คือเป็นงานทำความสะอาดนะ เราจะเล่าคร่าวๆนะ เป็นงานทำความสะอาด ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งมันมีความ เราต้องรีบเร่งนะคะ มันทำให้เราเนี่ยไม่มีความสุขกับการทำงาน เราลาออกจากงานที่นี่นะคะ โดยการที่เราเนี่ยมีปัญหากับที่ทำงานนะคะ มีปัญหากับเจ้าของที่ทำงาน เจ้าของที่ทำงานของเราเนี่ยก็คือ มันมีปัญหาที่เวลามันไม่ลงตัว มันเวลาเนี่ยที่ทำงานแต่ละที่ละที่เนี่ยมันรีบร้อนเกินไป ทีนี้ อพอมีปัญหาเนี่ย เราเนี่ยจะต้องมานั่งคุยกัน คือต่างประเทศเนี่ยเวลามีปัญหาเนี่ยเจ้านายแล้วก็เรา แล้วก็จะมีบุคคลคนหนึ่งซึ่ง เราเนี่ยจ่ายจ่ายเงินให้กับบริษัทเนี่ยห้าร้อยโคนห้าร้อยโคนทุกๆเดือนนะคะ มันเหมือนกับแบบว่าถ้าเราเนี่ยมีปัญหาในที่ทำงานบริษัทเนี่ยเขาก็จะมาช่วยไกล่เกลี่ยว่าเราเนี่ยจะทำงานร่วมกันต่อไปได้ไหม วันนั้นมันก็มาถึงนะคะ เราก็ต้องมาประชุม ในวันที่ประชุมเนี่ยตอนนั้นน่ะ เราเนี่ยก็มีวุฒิภาวะค่อนข้างน้อย คือเรายังเป็นเด็กและเราก็เป็นคนที่ใจร้อนวู่วาม ถ้าเราโกรธหรือเราไม่พอใจอะไรแล้วเนี่ย อะไรอะไรเราก็จะไม่เอา เพราะว่าสิ่งหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันสะสม มันจึงมาถึงวันนี้ที่เราแบบว่าเราทนไม่ไหว แล้วมันก็สะสมสะสมมันเลยกลายเป็นสิ่งที่ว่ามันอยู่ในใจเราและเราไม่สามารถที่จะถอดมันออกไปได้นะคะ ในวันที่ประชุมเนี่ยเราเล่าคร่าวๆเนาะ ในวันที่ประชุมเนี่ยก็คือเขาเนี่ยเป็นคนที่มีหัวสมองดีนะคะ เวลาที่คนเขามีการศึกษาเขาทำอะไรเขาจะใช้หัวสมองมากกว่าใช้อารมณ์ ซึ่งตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีการศึกษาเยอะเราทำอะไรแล้วเราก็จะใช้อารมณ์ตลอดนะคะ ตอนที่เราทะเลาะกันเนี่ยก็คือก็จะนั่งอยู่สามคน ทางฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็เป็นฝ่ายชนะ เพราะเราเนี่ยจะต้องคืนเงินให้เขา หนึ่งหมื่น โครนเขาบอกว่าฉันชนะนะปาริชาติ เธอจะต้องคืนเงินให้ฉัน หนึ่งหมื่น โครน เราก็เลยบอกว่าเธอจะรับเป็นเช็คหรือเธอจะรับเป็นเงินสด เพราะว่าเมื่อก่อนมันมีการเขียนเช็คเขียนอะไรได้ เราเลยบอกว่าเงินแค่นี้มันเล็กน้อยสำหรับฉันมาก ฉันไม่มีปัญหาที่จะคืนเงินเธอถ้าฉันเป็นผู้แพ้ แต่ว่าเงินตรงนี้มันเป็นเงินของฉัน และฉันคิดว่าฉันจะซื้อเธอเพื่อที่จะให้เธอเนี่ยออกจากการเป็นหัวหน้าฉัน เธอจะไม่ต้องมาเป็นหัวหน้าฉันอีก เขาก็บอกกับเราว่าเงินตรงนี้มันเป็นเงินของฉัน เธอรู้ดีว่าเงินตรงนี้มันเป็นของใคร แต่ถ้าเธอเป็นคนที่มีหัวสมอง เธอเป็นคนมีการศึกษาแล้วเธอชนะ ฉันก็ให้เธอไป แต่ฉันไม่ได้เสียดายเงินหรอกกับไอ้จำนวนเงินแค่นี้ เขาก็พูดตอบกลับเรามาว่า เธอจะไม่สามารถไปทำงานที่ไหนได้ เพราะเธอไม่มีใบประกาศนียบัตร เธอพูดภาษา โนสก็ยังไม่เก่ง เราก็เลยบอกว่าคนอย่างเธอเนี่ย จะไม่มีใครที่ใจดีมาทำงานกับเธอจะไม่มีพนักงานคนไหนที่ขยันทำงานมาทำงานกับเธอ พนักงานที่เธอมีอยู่จะเป็นพนักงานที่เจ็บๆป่วยๆเพราะเธอนิสัยไม่ดีเธอทำให้ลูกน้องไม่มีความสุขกับการทำงานเขาก็จะเจ็บเขาก็จะป่วยเขาก็จะลางานอยู่อย่างนี้ตลอดไปเธอนั่นแหละที่จะไม่มีลูกน้องที่ดีมาทำงานกับเธอแต่ฉันเป็นคนขยันฉันอยู่ที่ไหนฉันก็อยู่ได้ไม่จำเป็นจะต้องทำงานที่นี่ เราเนี่ยโกรธมากเลยนะแล้วเราก็เสียสติมาก การที่เราจ่ายเงินห้าร้อยคนห้าร้อยคนทุกเดือนเนี่ยและเราทำงานทำความสะอาดที่เนี่ยเป็นระยะเวลาทั้งหมดสี่ปี เราจ่ายเงินไปเนี่ยแล้วจะมีผู้ชายผู้ชายคนนี้เขาอายุมากกว่าเราเยอะนะก็อย่างที่เราบอกเราเป็นคนที่ใจร้อนเวลาเราพูดอะไรเราก็จะพูดตรงเลย ก็คือเราจ่ายเงินให้เขาไปเขาไม่ได้พูดเข้าข้างเราเลยเขาพูดเข้าข้างเจ้านายเราเราก็เลยหันกลับไปที่เขาแล้วเราก็เลยบอกว่า ฉันเสียเงินให้เธอเดือนละห้าร้อยคนแต่เธอไม่สามารถที่จะช่วยอะไรฉันได้เลยเธอให้ฉันแต่ฟังเขาฟังเขาเพราะเขาเป็นเจ้าของเอ่อเขาเป็นเจ้าของเอ่อบริษัท แต่ถ้าเขาใช้ให้ฉันไปตายฉันต้องไปด้วยใช่ไหม ทำไมเธอเนี่ยไม่คิดที่จะช่วยพวกเราเลยทุกๆครั้งที่เกิดเรื่องเขาชนะทุกครั้ง แต่เราคือฝ่ายที่พ่ายแพ้และต้องยอมทำตามเขาทุกอย่าง ผู้ชายคนนั้นเขาก็รู้สึกแบบเหมือนเขาหน้าแดงมากอะแล้วเขาก็ หันมาพูดกับเรา ก็เธอมีแต่ด่าตั้งแต่มาเนี่ยพวกเรานั่งฟังเธอด่าเธอโกรธเธอไม่รู้ที่จะระงับรู้เธอไม่รู้จักที่จะระงับสติอารมณ์เลยเธอไม่ฟังใครเลยเธอไม่เอาอะไรเลยแล้วเธอจะให้ฉันช่วยเธอยังไง เราก็ไม่ฟังเสียงนะเราบอกว่าฉันต้องการที่จะลาออกจากที่นี่ฉันไม่ต้องการทำงานที่นี่อีกเธอจะจัดการยังไงมันก็เป็นเรื่องของเธอ เจ้าของบริษัทเราเนี่ย เขาก็บอกกับเราว่า ถึงยังไงฉันก็จะได้ใช้เธออีกหนึ่งเดือน เพราะเธอจะต้องมาทำงานให้ฉันหนึ่งเดือนเพราะว่าในสัญญาเราเนี่ยมันระบุเอาไว้ว่าเราเนี่ยจะต้องกลับไปทำงานให้เขาอีกหนึ่งเดือน เราก็เลยบอกว่า เราไม่ทำและเราก็จะป่วยในหนึ่งเดือนเธอก็จะไม่ได้ใช้ฉันอีกหลังจากวันนี้เป็นต้นไป เธอจะไม่ได้ควบคุมฉันอีก เงินจำนวนเนี่ยมันเล็กน้อยมากที่ฉันจะเสียให้เธอเพื่อแลกกับการที่ฉันจะไม่ได้เห็นหน้าเธออีก เราก็ลุกขึ้นออกจากห้องนั้นไป นะคะและเราก็กลับไปสงบสติอารมณ์ที่บ้าน แล้วหลังจากนั้นสามวันก็มีผู้ชายคนหนึ่งโทรมาหาเรา เขาบอกว่าเขามาจากบริษัทนี้บริษัทนี้นะนั่นหมายความว่าเขามาจากบริษัทที่เราจ่ายเงินให้เขาไปทุกเดือนทุกเดือนนะคะก็จะเป็นบริษัทที่เขาช่วยเหลือเราเวลาที่เราเนี่ยมีปัญหากับเจ้านายนะคะ เราก็เลยบอกว่าเธอโทรมาหาฉันทำไม ฉันต้องการที่จะช่วยเธอฉันอยากให้เธอน่ะมาเจอฉันที่นี่ที่นี่นะ เราก็ไปเจอตามนัดหมายแล้วก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขาจะคอย อธิบายเราถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหน นะผู้ชายคนนั้นเขาก็พูดกับเรา เขาบอกว่าเธอต้องใจเย็นๆนะแล้วเธอก็ตั้งใจฟังฉันดีๆเธออย่าทำอะไรแล้วเธอก็ใช้แต่อารมณ์เธอต้องมีสติ ถ้าเธอเย็นลงแล้วฉันจะพูด เขาก็พูดกับเรานะ เอ่อเขาก็พูดกับเราแบบนี้ฉันขอโทษเธอนะที่วันนั้นฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้มาก แต่วันนั้นน่ะที่เธอว่าฉันเนี่ย ฉันกลับไปบ้านฉันนอนไม่หลับ ตั้งแต่ฉันเกิดมาจนอายุจะห้าสิบยังไม่เคยมีใครกล้าว่าฉันขนาดนี้ ฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบต่องานและทำงานไม่ได้ดีโอ้ย เราพูดแล้วเราจะร้องไห้นะ เราเองเนี่ย <coughs> เราก็ตกใจว่าเอ้ยทำไมเราพูดไปแรงขนาดนั้นนะคะเขาบอกเรานะคะว่า สิ่งที่เขาจะช่วยเหลือเราก็คือเขาจะให้เราไปพักผ่อนสามเดือน และในสามเดือนเนี้ยก็คือเขาจะให้เงินเดือนเราเต็มสามเดือน ให้เราไปพักผ่อนสภาพจิตใจให้เราไปคิดดูดีๆว่าเราจะทำยังไง แล้วเงินที่เจ้านายเราเนี่ยเขาต้องการอยากจะได้คืนเนี่ย เขาก็พูดกับเรานะเขาบอกเธอเธอต้องฟังฉันแล้วเธออย่าโกรธ เจ้านายเธอเนี่ยเขาฝากให้ฉันมาพูดกับเธอว่าเงินจำนวน หนึ่งหมื่น โครนเนี่ยถ้าเธอกลับไปทำงานกับเขาเธอจะได้ไม่เธอจะไม่ต้องเสียคืนเพราะเขาต้องการที่จะปรับความเข้าใจว่าเธอไม่ชอบอะไรตรงไหน เธอก็บอกเขาแล้วก็กลับมาทำงานร่วมกันถ้าเธอไม่อยากไปทำงานไกลๆเขาจะให้เราทำงานในตัวเมืองนี้เธอเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่องานแล้วเธอก็เป็นคนขยันมากเขาก็อยากจะร่วมงานกับเธอ แต่ว่า เธอตัดสินใจเองว่าเธอจะเธอเธอจะทำไหมเราก็เลยตอบกลับไปว่าฉันตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าฉันจะไม่กลับไปทำงานที่นั่นอีกเพราะถ้าฉันเดินออกมาแล้วฉันจะไม่หันหลังกลับ ฉันจะหางานใหม่เพราะฉันคิดว่างานตรงนี้ฉันคงทำร่วมกับเขาไม่ได้เพราะมันไม่มีความสุข แล้วก็ไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ไม่มีความสุขมีพนักงานนอร์เวย์ทุกๆคนหลายๆคนที่เขาต้องป่วยต้องเจ็บต้องไม่สบายเพราะว่าเขาเนี่ยมีความเร่งรีบในการทำงานมันไม่ใช่ฉันคนเดียวที่เจ็บที่ป่วยหรือเป็นเป็นแบบนี้มันมีตั้งหลายคนแต่ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ที่ว่าไม่มีใครสามารถที่จะทำอะไรเขาได้ เขาก็อธิบายกลับเรามาว่าปริชาติเธอยังไม่เข้าใจอะไรเยอะแยะในระบบการทำงาน อของประเทศนอร์เวย์เธอยังเด็กเธอยังไม่รู้เรื่องฉันช่วยได้เท่าที่เธอเท่าที่ฉันจะช่วยเขาเนี่ยสอนอะไรเราหลายๆอย่างทำให้เราเข้าใจขึ้นก็คือเรานั่งตรงนั้นประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเหมือนเราไปประชุมเขาพยายามที่จะอธิบายว่าโครงสร้างมันเป็นยังไงและเราต้องทำยังไงเขาพยายามสอนเราว่าถ้าเราไปทำงานที่ใหม่ถ้ามันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอีกและมันเกิดขึ้นแน่นอนในที่ทำงานใหม่ๆ เราจะต้องรู้จักจัดการกับปัญหานี้ถ้าเราจะอยากจะอยู่นอร์เวย์เพราะว่าปัญหาตรงนี้มันไม่หมดไปเขาก็อธิบายจนเราเข้าใจและเราก็ได้เรียนรู้จากตรงนั้นจากผู้ชายที่อายุมากคนนั้นที่เขาบอกเรา หลังจากการประชุมนะคะ เขาก็จัดการให้เราหมดทุกอย่างหมดทุกเรื่องราวเลยคือเราได้พักงานสามเดือนแล้วได้เงินเดือนเต็มแล้วเงินส่วนนั้นที่เราจะต้องจ่ายคืน เขาก็จ่ายคืนเรามาเพราะเขาช่วยเหลือเราเขาก็อวยพรเราขอให้เราเนี่ย ได้เจองานใหม่ที่ดีแล้วก็มีความสุขกับการทำงานแต่เขาอยากจะเตือนเราแค่อย่างเดียวคือ การที่เราอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเราใช้คำพูดที่รุนแรงหรือเรามีกิริยาที่ไม่เหมาะสมเนี่ย มันเราจะทำงานเก่งแค่ไหนแต่เราก็พ่ายแพ้เรามีอะไรเราจะต้องใช้หัวสมองมากกว่าใช้อารมณ์อันนี้คือสิ่งที่เราที่เขาเตือนเรานะคะเราก็จำมาตลอดแล้วเราก็ได้เรียนรู้ตลอดและเขาก็บอกกับเราว่าเธอจำไว้นะ คนแบบนี้ มันเธอจะไปทำงานที่ไหนเธอก็จะเจอแต่เธอจะต้องรู้จักจัดการกับมันเธอจะต้องรู้จักแก้ไขปัญหาเธออย่าพุ่งชนโดยที่เธอไม่ใช้สติปัญญาฉันอยากเตือนเธอเท่านี้ ผู้ชายคนเนี้ย เขาก็ จากไปนะคะทีนี้ก็มาถึงวันหนึ่งที่เราจะต้องหางานทำ เราก็ได้งานทำที่หนึ่งนะคะทีนี้งานที่เราทำเนี่ยเราหมดสัญญาสามเดือนแล้วใช่ไหมนะ ผู้ชายคนนี้เขายังช่วยเราอีกนะกับผู้หญิงคนนี้เขาช่วยเราไปคุยกับ กับนาฟนะคะ นาฟเนี่ยเขาก็ทำการช่วยเหลือเราเขาบอกว่าฉันจะให้เงินเดือนเธอเต็มซึ่งฉันจะเป็นคนจ่ายแต่เธอจะได้เงินเดือนเต็มเนี่ยแค่หนึ่งปีเท่านั้น ภายในหนึ่งปีเธอจะต้องหางานทำให้ได้ถ้าเธอหางานทำไม่ได้เงินของเธอ มันจะลดลงลดลงทุกปีนะ เขาก็อธิบายเราแบบนี้เราก็เข้าใจตรงกันและเราก็พอใจนะคะที่เขามาช่วยเหลือเราและเขาก็แนะนำสิ่งดีๆให้เรานะให้เราได้มีการ รู้จักเรียนรู้ที่จะแก้ไขปัญหาในที่ทำงานต่อไปเราได้งานที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่แห่งหนึ่งนะคะ และเราก็ได้เจอหัวหน้าที่ดี เราก็ทำงานอยู่ที่นั่นแล้วทีนี้เราทำงานอยู่ได้ประมาณเจ็ดเดือนนะคะหลังจากเจ็ดเดือนนะ เจ้าของ หัวหน้าเนี่ยหัวหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาก็เรียกเราเข้าไปคุยเราคิดว่าเราทำอะไรผิดนะ แต่เราไม่ได้ทำอะไรผิด หัวหน้าเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาก็คุยกับเราเขาบอกปริชาติ ฉันจะไม่ได้เป็นหัวหน้าที่นี่แล้วนะ ฉันจะลาออกจากที่นี่เราก็ว่าเอ้าทำไมล่ะ ฉันไม่มีความสุขกับการทำงานที่นี่ฉันรู้สึกว่ามันใหญ่สำหรับฉันเกินไปที่ฉันจะรับผิดชอบทุกๆวันที่ฉันตื่นเช้ามามาทำงานเนี่ยฉันไม่เคยมีความสุขเลย ฉันอยากกลับไปทำงานที่เดิมแต่ฉันเนี่ยอยากจะมีอะไรบอกเธอ เธอทำงานในในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งเนี้ยเธออยากได้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เธอจะไม่มีวันได้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เธอเป็นคนเก่งเธอเป็นคนที่มีความสามารถนะแต่ว่ามันยังไม่พอ เธอจะต้องมีความรู้เธอจะต้องมีใบประกาศนียบัตรและเธอจะต้องอ่านเขียนภาษานอร์เวย์ให้ได้มากกว่านี้เธอถึงจะได้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่เนี่ยเธอจะไม่มีโอกาสได้เลย ฉันพูดกับเธอตรงๆแต่ฉัน มีงานให้เธอทำนะ ฉันมีเพื่อนคนนึงเขามีลูกสาวลูกสาวเขาเนี่ยเปิดร้านฉันคิดว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถที่จะไปช่วยงานลูกสาวเพื่อนฉันได้แล้วเธอจะได้ความรักแล้วเธอจะได้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันคิดว่าเขาต้องรักเธอถ้าเขาได้ทำงานร่วมกับเธอ เขาก็เลยบอกกับเราว่า เขาเนี่ยทำงานร่วมกับเราเขาชอบเราแล้วเขาก็รักเรามาก ก่อนที่เขาจะไปเนี่ยเขาก็อยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้เราทางที่เราเดินตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ทิศทางของเราแต่เราจะต้องไปในทิศทางที่เป็นเวของเราซึ่งเขาแนะนำนะคะ เราก็เชื่อเขา <coughs> เราก็ตัดสินใจนะคะ มาทำงานและงานที่เราทำเนี่ย นะคะที่เขาแนะนำเราเนี่ยก็คือร้านนี้แหละร้านขายพิซซ่าที่เราทำมาทั้งหมด สิบสองถึงสิบสาม ปีเราก็ทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ เจ้านายเราเนี่ยเขาก็ยังเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่าเราและเขาเนี่ยได้รับมรดกมาจากคุณพ่อเขาคุณพ่อเขาเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงคนหนึ่งในตำบลที่เราอยู่และเขาเนี่ยก็เป็นนักร้องเป็นนักแต่งเพลงนะคะ เขาก็ได้ซื้อร้านร้านมันอยู่ในตัวเมืองเสาดะใครมาเที่ยวเมืองเสาดะก็จะเห็นร้านขายพิซซ่ามันมีอยู่ร้านเดียวแหละก็คือนั่นแหละร้านที่เราทำงานคุณพ่อของเจ้านายเราเนี่ยเขาซื้อและเขาเกษียณเขาก็เลยส่งต่อให้ลูกสาวนะคะ เขาก็ดูแลเราอย่างดีและเขาก็รักเรามากเขามีอะไรเขาก็คอยช่วยเหลือเราตลอดเวลาทุกๆครั้งที่เราทำงานหรือเราทำอะไรผิดเขาจะไม่เคยดุด่าว่าเราคำหยาบคายแต่เขาจะบอกเขาจะสอนว่าเราควรทำยังไงเราควรปรับปรุงตัวยังไงเราควรปฏิบัติตนยังไงถ้าเราอยากจะทำงานอยู่ตรงนี้เขาก็จะบอกจะสอนเราเราได้รับความเมตตากรุณาปราณีจากเขาทุกอย่างนะคะ จนวันหนึ่ง ช่วงเวลาของเขาเนี่ยมันหมดไปนะคะ เขาเนี่ยต้องการที่จะขายร้านเราก็ไม่ได้ถามอะไรเขาเป็นสาเหตุที่แน่นอนวันหนึ่งเขาชวนเราไปเล่นที่บ้านเขาเขาบอกไปชาฉันมีอะไรจะบอกเธอแต่เธออย่าเพิ่งไปบอกผัวเธอหรือเพิ่งไปบอกใครนะเพราะว่าตอนนี้ฉันอยากจะให้มันเป็นความลับ เราก็เลยถามว่าเธอมีเรื่องอะไรเหรอ ฉันเหนื่อยมาก กับการที่ฉันจะต้องมาบริหารร้านนี้ฉันคิดว่าฉันไม่ค่อยจะมีความสุขเท่าไหร่ เราก็เลยเรากับเขาเนี่ยสนิทกันมากนะเราก็เลยบอกว่าเธอมีอะไรเนี่ยหรือเธอมีปัญหาอะไรเธอก็ต้องแก้ไขเพราะถ้าเธอจะเปลี่ยนงานไปทำอย่างอื่นปัญหามันก็ต้องมาอีกถ้าเธอหนีปัญหาไปเรื่อยๆเธอก็ต้องเปลี่ยนงาน ฉันเข้าใจว่าเธอเหนื่อยแต่เธอรับช่วงมาแล้วเธอก็ต้องดูแลตรงนั้นให้ดีฉันรู้สึกเหนื่อยฉันรู้สึกเบื่อฉันรู้สึกว่าเธอฉันอยากจะขายร้าน เขาก็ถามแล้วว่าไปชาติเธออยากจะซื้อร้านไหมฉันขายให้ให้เธอแปดล้านเราเลยบอกว่าต่อแปดบาทเลยไหมจะบ้าหรือไงเราบอกว่าฉันไม่เอาหรอกเขาบอกไปชาเธอตัดสินใจดีๆนะเธอเก่งเธอมีความสามารถแล้วคู่แฝดเนี่ยที่เขาอยู่กันเนี่ยเขามีตังค์ฉันรู้เขาสามารถจะซื้อให้เธอได้แปดล้าน <laughs> เราก็เลยบอกว่าเราเนี่ย จะไม่เป็นเจ้าของร้านและเราจะไม่ให้แฟนเราเนี่ยมาซื้อ ฉันรู้ตัวดีฉันมีความสามารถแค่ไหนฉันรู้ตัวดีว่าแฟนฉันเป็นคนยังไง พวกเราสามคนไม่สามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้ และฉันจะไม่เอาห่วงอะไรมาห้อยคอฉันเพราะมันหนักฉันอยากจะทำงานแล้วฉันก็กลับบ้านรับแค่เงินเดือนเธอไปถามหาขายให้คนอื่นได้ไหมล่ะ เขาก็ ไปถามหาขาย ให้กับ ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งทำงานที่เดียวกับเรานี่แหละ ร้านพิซซ่าเนี่ยที่เราทำอยู่เนี่ย มันจะมีเจ้าของร้านเรา แล้วก็มีเรา แล้วก็จะมีคนที่เป็นคนโตนะคะเป็นคนนอร์เวย์เนี่ยสองคนสองคนเนี่ยเขาสนิทกันเขาซี้กันนะคะแต่เรากับเจ้านายเราเนี่ยก็จะสนิทกันเจ้านายเราเนี่ยเขาก็จะให้ความรักลูกน้องเท่าๆกันเพราะว่า ถ้าไม่มีสี่คนนี้ร้านมันก็ไปไม่ได้เพราะมันต้องมีคนมาช่วยช่วยกันทำนะคะ เจ้าของร้านเราคนที่หนึ่งเนี่ย เขาก็ได้ขายร้าน ให้กับคนนอร์เวย์คนหนึ่งซึ่งทำงานร่วมกับเรา เรานะไม่ชอบเขาเอามากๆเราเบื่อที่จะทำงานกับเขามากๆนะคะในตอนนั้นนะคะแต่ <laughs> เราไม่ชอบสิ่งไหนเราก็จะได้สิ่งนั้นนะคะ เขาเนี่ยนะคะ ผู้หญิงคนนี้เขาก็ได้มาซื้อร้านและผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาก็คือหัวเจ้าของร้านคนปัจจุบันที่เราทำงานอยู่ เราเนี่ยนะเวลาที่เราโมโหหรือเราโกรธเราพูดว่าอะไรเขาในที่ทำงานนะ เขาไม่เคยโกรธเราเลย เขาไม่เคยมีอะไรโต้ตอบอย่างวันหนึ่งเขามาทำงานเขาก็จะพูดมากพูดมากเราก็เลยตะคอกใส่เขานะ เธอมาทำงานเนี่ยนะ เธอก็ใช้มือบ้างเธออย่าใช้แต่ปากมีอะไรเธอก็ไปหาทำเธอไม่ต้องมาพูดมากใกล้ๆฉันแล้วเธอเนี่ยก็ทำให้มันไวๆอย่าทำอะไรเชื่องช้าเหมือนเต่าเพราะร้านมันจะเปิดแล้วเราก็พูดว่าเขาเขาไม่เคยโกรธเราเลยนะเขาไม่เคยโกรธเขาไม่เคยมีอะไรโต้ตอบเขาไม่เคยมีอะไรสักครั้งหนึ่งที่จะพูดว่าเรานะคะหรือเขาอาจจะพูดว่าเรากับผัวเขาเราอันนี้เราไม่รู้นะคะแต่เราไม่เคยได้ยินนะคะ เขาก็มาซื้อร้านของเราและเราเนี่ยเป็นคนที่ว่าเราไม่ชอบเขาอยู่แล้วและเราก็ไม่ชอบคนคนนั้นด้วยนะคะคนที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยเนี่ยสองคนเนี่ยที่เขาทำเคยทำงานร่วมแล้วเราก็ไม่ชอบเขา เราเนี่ยไม่มีที่ไปนะคะเพราะว่าเราจะลาออกไปจากงานโดยที่ไม่มีสาเหตุไม่ได้และเราเนี่ยค่อนข้างที่จะอายุเยอะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราอาจจะลาออกไปเลยแต่เราเนี่ยมีประสบการณ์แล้วเราต้องใจเย็นเราก็ต้องมีสตินะคะ และเราเนี่ยก็ใช้วิธีนั้นแหละที่ลุงคนนั้นสอนเราว่า ถ้าเธอทำตรงนี้ได้เธอจะทำงานที่ไหนเธอก็จะมีความสุข เราก็เลยใช้วิธีนั้นเราก็อืมเราก็เปิดใจนะ ว่าทำงานกับเขา มีอยู่วันนึงเราก็เบื่อเราก็เซ็งเพราะเราไม่อยากทำงานกับเขาอะ มันมีอยู่งานอยู่ที่ที่นึงนะเขาเนี่ยรับสมัครงานและเราไม่อยากทำงานกับเขาอยู่แล้ว และเขาให้เราทำงานเนี่ยเขาให้เราทำงานแต่ตอนบ่ายเราไม่อยากทำเราเหนื่อยนะคะ เราก็เลยตัดสินใจไปสมัครงานและเราไม่ได้บอกใครนะคะและแฟนเราเน่ะเป็นคนสมัครให้ ทีนี้ปกติเนี่ยการสมัครงานในตำแหน่งเนี่ยมันไม่ได้เป็นตำแหน่งใหญ่อะไรหนังสือพิมพ์เขาไม่น่าจะลงนะคะแต่ดัน นะคะหนังสือพิมพ์ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าไองานตำแหน่งเนี่ยมันมีอยู่สี่เออมันมีอยู่หลายคนที่สมัคร เจ้าของร้านเราเนี่ยเขาก็เห็นว่ามีชื่อเราด้วยว่าเราเนี่ยไปสมัครงานใหม่ สำหรับตัวเรานะเราคิดว่าเขาก็คงรู้ว่าเราไม่ชอบเขาเพราะเราแสดงออกเลยเราเป็นคนที่ถ้าเราไม่ชอบอะไรแล้วเราไม่เก็บไว้นะคะเราเราตอแหลไม่เป็นอะเราเราก็จะแสดงออกว่าเราไม่ชอบเขา เอ่อเราคิดว่าถ้าเราลาออกไปเนี่ยเขาคงหาคนใหม่มาทำเขาคงเอาเพื่อนเขามาทำหรืออะไรมาทำเราไม่ได้คิดว่าเขาเนี่ยจะต้องมาคุยมาพูดหรือมาง้องอนเรานะคะเราเราตัวเราเองเราคิดว่าเออเราก็จะหางานใหม่ไปเรื่อยๆหรือไม่เราอาจจะไปทำอะไรสักอย่างที่เป็นของตัวเองเพราะว่ามันมีคนเคยมาถามเราว่าเออเราเนี่ยอยากจะมาทำตรงนี้แทนเขาไหมเพราะเขาไม่อยากทำแล้วเราก็คิดอยู่ในใจคิดไปคิดมานะคะคิดไปหลายอย่าง มีอยู่มาวันนึง เขาก็เลยบอกว่าไปชาติ ฉันอยากจะคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวเธอจะคุยกับฉันไหมเราก็เลยบอกว่าเธอมีเรื่องอะไรล่ะฉันอยากให้เธอมาคุยที่บ้านเขาก็ทำอาหารให้เราหนึ่งจานนะคะเราอยากกินอะไรเขาก็ทำให้เราเขาก็บอกว่าไปชาติ ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอนะ ฉันเห็นเธอไปสมัครงานใหม่ ถ้าเธอมีอะไรเนี่ยที่ฉันทำให้เธอได้ไม่ดีเท่ากับหัวหน้าคนเก่า ฉันก็อยากให้เธอบอกฉันเพราะฉันสามารถแก้ไขให้เธอได้ทุกเรื่อง ถ้าเธอต้องให้โอกาสฉัน ให้ฉันได้ ให้ฉันได้ปรับปรับตัวแล้วเธอก็ต้องปรับตัวเข้ามาหาฉัน ฉันก็อยากให้เธอเนี่ยมาช่วยงานเพราะว่าร้านเนี่ยฉันมีความรู้สึกว่ามันขาดเธอไปเนี่ย ฉันไม่มีความสบายใจถ้าเธอยืนอยู่ใกล้ๆฉันจะรู้สึกอุ่นใจ แล้วเธอเขียนมาทั้งหมดว่าเธอต้องการอะไร หรือเธอจะให้แฟนของเธอเนี่ย มาคุยกับฉันก็ได้ว่าตรงไหนที่มันไม่ดีพอตรงไหนที่เธอไม่สบายใจ ตรงไหนที่ฉันให้เธอได้ตรงไหนที่ฉันให้เธอไม่ได้ ฉันก็จะจัดการให้เธอไปเป็นข้อๆแต่ฉันอยากให้เธอเนี่ยเปิดใจ ที่จะทำงานกับฉันก่อน ถ้าฉันทำแล้วมันไม่ดีเธอก็ลาออก แต่เธอต้องให้โอกาสฉันบ้าง ทีนี้ ตกลงนะคะเราก็ เปิดใจทำงานร่วมกับเขานะคะเราก็ทำงานร่วมกับเขามาเป็นปีนี้เป็นปีที่สองนะคะ สิ่งที่เขาพูดเนี่ยนะคะ เขาทำได้หมด เขาทำได้หมดทุกอย่างเลยตามที่เขาพูดเขาไม่มีตรงไหนที่เราเขาโกหกเราเลยเขาปรับปรุงร้านเขาซ่อมแซมร้านอะไรที่เขาเคยสัญญาว่าเขาจะทำเขาก็ทำให้เราหมดทุกอย่างนะคะเราก็จะเล่าให้ฟังนะเราเนี่ยนะ เป็นคนที่ไม่เอางานของตัวเองไปเปรียบเทียบกับงานของใคร เรามีความสุขทุกๆวันในการทำงานตื่นเช้ามาเราก็อารมณ์ดีแล้วก็มาทำงานเราไม่ชอบสถานที่ทำงานตื่นมาปุ๊บเหมือนโรงงานนรกมาถึงปุ๊บก็มาทะเลาะกันมาถึงปุ๊บก็มาแยกเขี้ยวยิงฟันใส่กันเราไม่ชอบแต่เราทำงานที่นี่สิบสองปีนะคะเราไม่เคยรู้สึกแบบนั้นและเราก็ไม่อยากจะรู้สึกแบบนั้นเวลาที่เราทำงานเนี่ยเงินเดือนของเราเนี่ย ร้านที่ทำเราทำงานเนี่ย มันน้อยมันน้อยกว่าพนักงานทำความสะอาดในเมืองนี้ซะอีกนะคะ เราเนี่ยมีเพื่อนทำความสะอาดหลายคนได้เงินเดือนเยอะมากกว่าเราหลายเท่านะคะแต่เรามีความรู้สึกว่าเรายินดีกับเพื่อนที่เพื่อนได้เงินเยอะแต่สิ่งที่เราได้นะคะเราจะเล่าให้ฟังว่าเราได้อะไรจากที่ทำงาน สำคัญที่สุดนะคะสภาพแวดล้อมการทำงานในที่ทำงานของเราดีมากเจ้าของร้านเรา เอ่อไม่สามารถที่จะให้เงินเดือนเราเยอะแต่เราพอใจเราพอใจในเงินเดือนที่เรามีเราพอใจในเงินที่เราได้สิ่งที่เราได้เราจะได้รับเงินเดือนนะคะชั่วโมงละสองร้อยสิบห้าโคนซึ่งน้อยมากนะคะและเราก็ไม่ได้มี ชั่วโมงพิเศษอะไรเหมือนที่อื่นๆนะคะแต่ถ้าเกิดเราต้องทำงานล่วงเวลาเราก็จะได้ โอเวอร์ที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่สถานการณ์ของงานแล้วแต่ว่าเขาจะจ่ายให้เรานะคะ เราก็ได้ทำงานเป็นจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในบางครั้งนะคะเพราะเราเองเราก็อายุเยอะเราไม่อยากทำงานเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเราจำเป็นจะต้องทำก็คือเราต้องทำนะ เอ่อ เงินพิเศษที่เราจะได้เนี่ย ถ้า บริษัทเราได้เงินไม่เยอะเราจะได้โบนัสทุกปี หนึ่งหมื่น โครนนะคะแต่ถ้าร้านเราไปได้ดีเจ้าของร้านเราเขาก็จะแจ้ง ไปชาติฉันจะให้พวกเธอนะคนละ จะจ่ายโบนัสเป็นสองครั้งทุกคนนึกออกไหมหกเดือนครั้งหนึ่งแล้วอีกเดือนหนึ่งอ่ะ แล้วก็อีกหกเดือนครั้งหนึ่งก็เหมือนกับแบบว่าถ้าขายได้ดีเราจะได้หนึ่งปีเนี่ยโบนัส สองหมื่น โครนนะคะแล้ววันที่เป็นวันสำคัญนะคะเอ่อเป็น เป็นสมมุติว่ามันจะมีเทศกาลช่วงเด็กนักเรียนปิดนะคะ ช่วง ช่วงซัมเมอร์ช่วง høst ช่วง jul อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะได้เป็น gift ของขวัญให้เอาไปซื้ออะไรก็ได้นะคะจำนวน หนึ่งพัน โครนเราก็จะได้ ช่วง påske นะคะช่วงเทศกาลฮิตเลอร์นะคะเราก็จะได้เป็นจำนวนเงิน สองพัน โครนช่วง ช่วงที่เราเป็นช่วงคริสต์มาสเราก็จะได้ไปกินอาหารเขาเลี้ยงอาหารและเราก็ได้เป็น gift ของขวัญนะคะ สองพัน โครนนะคะ เราก็จะได้เป็นอย่างจำนวนเงินตามตามนี้นะคะและเราก็รู้สึกว่าเราพอใจในงานที่เราทำและเราก็มีความสุขกับการทำงานถึงมันจะได้เงินเดือนไม่มากเท่าไหร่แต่เราเนี่ยเป็นคนที่ถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะเป็นคนที่รักแล้วก็ศรัทธาทำในสิ่งที่เราทำเรารักในอาชีพของตัวเองและศรัทธาในอาชีพของตัวเองและเราจะไม่เอาอาชีพของเราไปเปรียบเทียบกับอาชีพของคนอื่นเรายินดีกับทุกๆคนที่ได้เงินเดือนเยอะที่ได้เงินเดือนมากเพราะว่างานของแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันวุฒิภาวะการศึกษามันก็มีส่วนให้เราได้เงินต่างกันนะคะเราไม่ได้มีการศึกษาเยอะแต่เราจะไปเอาเงินเดือนเยอะอันนี้มันก็ผิดไปนะเรามีการศึกษาเท่านี้ได้เงินเดือนเท่านี้แล้วเราก็พอใจนะส่วนท้ายคลิปของเรานะคะก็คือจะเป็นคลิปวิดีโอที่เราได้จากเจ้าของร้านเราในปีนี้นะคะเขาก็จะพาเราเนี่ย ไป เที่ยวนะคะไปเที่ยวเราภาษาไทยเขาเรียกประเทศอะไรเราไม่ทราบนะคะ ภาษานอร์เวย์เขาเรียกประเทศทิสลันนะคะ เราเนี่ยก็จะเดินทางไป นั่งเรือนะคะนั่งเรือสำราญนะคะ สองคืนสามวันนะ เจ้าของร้านเราเนี่ยเขาก็จ่ายค่าใช้จ่ายให้เราทั้งหมดเลยนะคะแล้วเราก็ได้เงินเป็น ขวัญถุงนะคะเวลาเราอยากจะได้อะไรไปซื้ออะไรในเรือเนี่ยเขาก็จะให้เราเป็นจำนวนเงิน สองพัน โครนนะคะแล้วในเรือเนี่ยเขาจะมีขายน้ำหอม พวกครีมพวกอะไรเนี่ยเขาก็ซื้อให้เรานะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน โครนนะคะ เราเนี่ยไม่ได้เสียเงินหรือเสียอะไรสักโครนเดียวเลยนะคะเขาออกค่ารถค่าน้ำมันค่ากินค่าทุกอย่างและเราก็ได้ไปเรียนรู้ การวิธีการทำอาหารได้ไปเรียนรู้แล้วก็ชิมอาหารอะไรที่ใหม่ๆ เจ้าของร้านเราเนี่ย คนคนปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ชอบเขานะทุกคน แต่การที่เราเนี่ยได้เปิดใจและเราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันเนี่ย เขาเป็นคนที่ใจดีและเขาก็เป็นคนที่มีน้ำใจนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในตัวเจ้านายใหม่เราเนี่ยที่เขามีนะคะคือเขายอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะ เขาจะไม่ตัดสินอะไรไปมั่วซั่วนะคะเขาก็จะฟังว่ามันคืออะไรแล้วเวลาที่เขาจะ บอกอะไรหรือพูดอะไรเนี่ยเขาก็จะใช้เหตุผลว่ามันมีเหตุผลแบบนี้แบบนี้นะเวลาเราทำงานร่วมกันเนี่ยเราก็จะใช้เหตุผลในการทำงานและเราก็จะพูดกันตรงๆในการทำงานนะเราก็สามารถทำงานร่วมกันได้ในในสถานที่ทำงานใหม่ของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าอุ้ยมันจะโรยด้วยกลีบกุหลาบทุกคนต้องฟังเราเราจะไม่ทะเลาะกันเลยไม่ใช่นะคะทุกๆครั้งเนี่ยเวลาเรามีปัญหาในการทำงานเนี่ยเราจะมานั่งคุยกันนะคะเราจะไม่มาทะเลาะกันนะปัญหามันก็ผ่านไปนะทุกๆวันเนี่ยมันมีปัญหาทุกวันนะคะแต่เราจะเป็นคนที่ไม่หนีปัญหาเราจะแก้ไขปัญหาและเราก็จะผ่านพ้นมันไปได้นะเราคิดว่าการที่เรามีปัญหาและเราแก้ปัญหาเนี่ยมันทำให้เราเก่งขึ้นมันทำให้เราใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนะคะปัญหามันคือครูที่ดีที่ทำให้เราได้มีชีวิตที่ก้าวหน้าขึ้นนะคะ และสุดท้ายของคลิปนี้นะคะเราก็อยากจะบอกว่าทุกเรื่องราวที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยมันไม่ใช่เป็นความผิดของฝั่งเจ้านายแต่เพียงคนเดียวนะคะมันก็เป็นความผิดของเราด้วยในเวลาที่เรามีปัญหาเนี่ยเราจะย้อนหันกลับมาดูตัวเองเสมอว่าอะไรที่เราทำไม่ดีอะไรที่เราทำไม่ถูกต้องเราก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองนะคะเราจะไปบอกว่าให้เขาเป็นฝ่ายปรับฝ่ายปรับก็ไม่ได้นะคะเราอยากจะบอกทุกๆคนว่าทุกเรื่องทุกราวที่เราเล่าให้ฟังเนี่ย ความผิดเนี่ยมันก็เป็นของเราด้วยส่วนหนึ่งไม่ใช่เป็นเจ้าเคาะเป็นเฉพาะว่าเจ้านายผิดเราเองเราก็ผิดเราเองเราก็ต้องปรับปรุงนะคะสุดท้ายนะคะเราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มากด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เรานะคะเราก็หวังว่าคลิปวิดีโอของเราคลิปนี้นะคะอาจจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนคนไหนที่มีนิสัยใจร้อนเหมือนเรานะดูแล้วอาจจะมีประโยชน์บ้างนะคะไม่มากก็น้อยนะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ